เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2411 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ต่างมีความสุข ด้วยความสมบูรณ์พูนผลทางการเกษตรสมบูรณ์ดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว และต่อมาในปีพุทธศักราช 2440 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จประพาสยุโรป จึงทำให้การค้าในสยามมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ทั้งไทย แขก จีน ฝรั่ง ต่างพากันนั่งสำเภามาทำการค้าในสยาม ดุจดังคำที่ว่า ใครใคร่ค้าม้าค้า ใครใคร่ค้าช้างค้า
มาจ้า มาจ้า มาทางนี้เลยจ้า หน่อไม้ไผ่ตรง ผักหวานป่า ปลาเขื่อนก็มีนะจ้า สดๆเลยจ้า ถูกๆทางนี้เลยจ้า มาเร็ว
ขนมหม้อแกงทองหยิบทองหยอดตะโก้ก็มีนะเจ้าคะ
ย้อมผ้าครับ ย้อมผ้าครับ อั๊วมาเลี้ยว ใครจะย้อมผ้า เชิญเลยครับ
น้ำตาลสดเมืองเพชร เชิญทางนี้เลยขอรับ
วันนี้แม่หญิงแย้มจะทำกระไรให้ท่านเจ้าคุณทานหรือเจ้าคะ
วันนี้ข้าว่าจะทำขนมจีนน้ำยาให้ท่านเจ้าคุณได้ลองลิ้มชิมรสฝีมือน้ำยาโบราณของข้าสักหน่อย
สวัสดีครับคุณหญิง วันนี้สนใจน้ำหอมจากโปรตุเกสหรือไม่ขอรับ
ดีเลย ฉันรับ2 ขวด กี่อัดกันรึ
แค่2 ตำลึงขอรับคุณหญิง
อ่ะนี่จ้ะ2 ตำลึง
ขอบคุณขอรับ
รีบไปเถอะเจ้าค่ะแม่นาย วันนี้ผู้คนพลุกพล่าน ทั้งไทยจีนแขกฝรั่ง มากันเต็มตลาดหมดเลย เดี๋ยวจะไปทำขนมจีนน้ำยาให้ท่านเจ้าคุณไม่ทันนะเจ้าคะ
ป่ะป่ะช้อย
ไอ้ ใจ เอาเหล้ามาให้กูสองไหสิ
ไอ้กรำของเก่ายังไม่จ่ายค่าเลย นี่จะเอาใหม่อีกแล้วหรือ ข้าให้เจ้าไม่ได้ดอก เอ็งต้องไปหาอัดมาจ่ายค่าก่อน ข้าถึงจะให้
ไอ้ใจมึงไม่เชื่อใจกูเลยเหรอ ได้ ได้ เดี๋ยวกูมา ไอ้ อุ่น
เรียกฉันดีๆก็ได้นะจ๊ะ
อีอุ่นกูบอกให้มานี่ อย่าเล็กมากนะ ตบมันเลยนี่
พ่อ
พี่จ๋า
พ่ออย่าทำแบบนี้
อย่าทำฉันเลย
เจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ย
พี่จ๋า
ข้าจะขายอุ่นเมียข้า
พี่จ๋าอย่าทำฉันเลย
10 ตำลึงเป็นทาสใครจะเอาบ้างมาเอาได้เลย
พี่อย่าทำแบบนี้ ข้าเพิ่งจะทำงานไถ่ตัวเองให้เป็นไทยแก่ตัว แล้วพี่จะขายฉัน กลับมาเป็นทาสอีกแล้วหรือ
ขอแล้วพ่อ พ่อแดงไม่อยากให้แม่ไปเป็นทาสอีกหนูขอแล้วพ่อนะ หนูขอ
ไอ้แดง มึงขอเลย ได้เดี๋ยวกูจัดให้ เจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ย ข้าจะขายอุ่นเมียข้าพร้อมไอ้แดงลูกข้า
พ่อ
15 ตำลึงใครจะเอาไหม
พ่อ อย่าทำแบบนี้
มาเอาอะไรไปเลยมาเอาไปเลย
พ่อ พ่อ แม่เพิ่งจะทำงานไถ่ตัวเองออกมา พ้นจากการเป็นทาส นี่พ่อจะให้แม่ ไปเป็นทาสอีกแล้วหรือ พ่อ ฉันกราบแล้วพ่อ ฉันยอมทำทุกอย่าง จะให้ฉันไปรับจ้าง ทำไร่ไถนา อะไรฉันก็ยอมแล้วพ่อ แต่แดงขออย่างเดียว ขออย่าให้พ่อ ขายแม่กับแดง ไปเป็นทาสอีกเลยนะ แดงกับแม่ ตกระกำลำบากมามากแล้ว ขอให้แดงกับแม่ เป็นไทยแบบนี้ เถอะนะพ่อนะ นะจ๊ะพ่อ
ไอ้กล่ำ เอ็งจะขายเมียเอ็งกับลูกเอ็งเท่าไหร่กันรึ
15 ตำลึงขอรับ15 ตำลึงเจ้าค่ะคุณหญิงแย้ม
อ่ะ นี่15 ตำลึงที่เอ็งอยากได้ อ่ะ เอาไป
<laughs> สบายแล้วกูทีนี้สบายแน่ <laughs>
ต่อไปนี้ แม่อุ่นกับลูกไปอยู่ที่เรือนฉันนะ แล้วไม่ต้องไปในฐานะทาส เพราะท่านเจ้าคุณสามีของฉันเล่าว่า พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระกระแสรับสั่ง ประกาศเลิกทาสแล้ว ต่อไปนี้แม่อุ่นกับลูกไปอยู่กับฉัน ฉันจะจ่ายอัดเบี้ยและส่งเสียไอ้แดงมันได้เล่าเรียนเหมือนคนอื่นเขา
ประกาศ ประกาศ หลีกทางให้ม้าเร็ว มีหนังสือพระราชโองการ บัดนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระกระแสรับสั่งให้ ออกพระราชบัญญัติเลิกทาสรศ124ให้ลูกทาสเป็นไทย ส่วนทาสสยามประเภทอื่นที่ไม่ใช่ทาสในเรือนเบี้ย ทรงให้ลดค่าตัวเดือนละ4 บาท และขอบัญญัติให้ คนไทย มิให้กลับไปเป็นทาสอีก ลงวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2448
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ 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 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เราคิดว่าเราอยากเห็นคนไทยทุกคนเป็นไทยแก่ตัว มิต้องตกเป็นทาสแก่ผู้ใดอีก ต่อไป มีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคน และเด็กไทย ควรได้รับการศึกษาเล่าเรียน เท่าเทียมกันทุกๆคน ประเทศชาติจะได้มีความเจริญรุ่งเรือง เราจะบวรพระพุทธศาสนา ให้เป็นศาสนาประจำชาติ เพราะประชาชนชาวสยาม มีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างดี เราจะให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎก เป็นภาษาไทยให้ชนชาวสยาม ได้ศึกษาพระธรรมวินัย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างท่องแท้ สืบไปภายหน้า
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ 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 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ต่อมาในปีพุทธศักราช 2417 ทรงออกพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทย โดยมีการแก้ไขพิกัดค่าตัวของทาสใหม่ ตั้งแต่อายุ 8 ขวบจนกระทั่งหมดค่าตัว เมื่ออายุได้ 20 ปี เมื่อได้ 21 ปี ผู้นั้นจะเป็นอิสระโดยมีผลกับทาสที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2411 และห้ามมิให้การซื้อขายบุคคล มีอายุมากกว่า 20 ปีเป็นทาสอีก
ค่ะก็ขอเชิญนะคะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านทรงโปรดจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างยิ่ง และพระองค์ท่าน
ขอเชิญตัวแทนนะคะเด็กน้อยก็ได้นะคะ
ยังทรงโปรด ให้บูรณะ พระนครคีรี
รับ
เพื่อสนอง
ของรางวัลนะคะจากท่านรัฐมนตรีค่ะเชิญค่ะ
น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ เป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ จากอำเภอเมืองเพชรบุรี
การแสดงของอำเภอเมืองเพชรบุรีนะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะและอีกสักครู่หนึ่งนะคะขบวนของอำเภอ
นะครับ
จบไปแล้วนะครับอำเภอเมืองเพชรบุร
เมืองเพชรบุรีนะคะ
ี